สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงเรื่องการงานและการเงินระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน ของชาวราศีเมษสิงห์ธนูนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นของชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ คลิปจะแบ่งเป็นสองช่วงเนาะ ช่วงแรกเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด มิถุนายน ช่วงที่สองเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ แปดถึงสิบห้า มิถุนายนนะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงแรกกันเนาะ หนึ่งถึงเจ็ด มิถุนายน การงานของชาวเมษเป็นยังไงบ้างจ๊ะ การงานช่วงนี้รู้สึกว่ายังไม่ค่อยเป็นในช่วงแรกยังไม่ค่อยเป็นตามที่เราคาดคิดเท่าไหร่ บางท่านบางคนเนี่ยเบื่อมากเนาะ เบื่องานที่ทำว่าไม่เป็นดังใจไม่เป็นตามที่คิด บางคนนี่นะถึงเบื่ออยาก ไม่อยากทำงานนี้แล้ว อยากไปทำงานใหม่ๆ อยากไปออกออกไปหางานใหม่ๆเลยด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งมันมีความเบื่อหน่ายมาค่อนข้างเยอะ ทำอะไรก็โดนคนขัดเจ้านายไม่เห็นด้วยลูกค้าไม่ยอม มีแต่ปัญหามันทำให้คุณรู้สึกค่อนข้างเบื่อหน่ายอึดอัดนะครับ แต่ระวังนิดนึงเนาะ ถ้าเกิดชาวราศีเมษท่านใดอยากออกงานช่วงนี้ยังยังไม่ควรออก เพราะถ้าคุณออกเมื่อไหร่เนี่ย คุณจะว่างงานไปช่วงระยะเวลาหนึ่งเลย จะไม่มีงานทำจะหางานไม่ค่อยได้ด้วย ฉะนั้นระมัดระวังอย่าเพิ่งหุนหันพลันแล่นเนาะ ในส่วนของการเงินล่ะ หนึ่งถึงเจ็ด มิถุนายนเป็นยังไงบ้างเนาะ การเงินช่วงนี้ก็รู้สึกว่ามันมันค่อยไม่ค่อยดีเหมือนคนอื่น คือมันมีอยู่ไหมมันก็มีอยู่แต่เพียงแต่ว่ามัน เออไม่เท่าคนอื่นอ่ะพอคุณมันไม่เท่าคนอื่นหรือไม่เท่าที่ผ่านมา มันทำให้คุณค่อนข้างมีความคิดมาก พอมีความตึงมือเกิดขึ้นแล้วรายจ่ายมันเท่าเดิมอ่ะ คุณค่อนข้างมีความเครียดนะครับ ช่วงนี้ อ่ะมาดูช่วง แปดถึงสิบห้า มิถุนายนเนาะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูเนาะ แปดถึงสิบห้า มิถุนายน เป็นยังไงบ้างเอ่ย ในส่วนของการงานของการชาวเมษ การงานก็ยังเหมือนเดิมเนาะ ไม่ค่อยได้ดังใจเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันจะมีคนมาช่วยเหลือคุณเกิดขึ้นนะครับ เป็นเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนเก่าๆ จะมาแนะนำอะไรบางอย่างคุณเนี่ย บางท่านอาจจะเป็นแนะนำงานใหม่ๆนะครับ บางท่านบางคนเพื่อนมาช่วยเหลืองานที่มันติดขัดอยู่เนี่ยให้มันคล่องตัวมากขึ้น หรือบางท่านบางคนเจอเพื่อนเจอเพื่อนฝูงหรือคนรอบๆตัวเนี่ยแนะนำลูกค้าใหม่ๆเกิดขึ้นมานะครับ แต่ว่าไม่ว่าจะมีอะไรก็แล้วแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นคุณจะรู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้กับสิ่งที่ได้รับ เหมือนอารมณ์มัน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 ไม่ค่อยมีความสุขอะพออารมณ์ไม่ค่อยมีความสุข อะไรก็ไม่ค่อยดีอะ <laughs> หงุดหงิดไม่อยากทำเบื่อหน่ายเซ็งไม่อยากอยู่ประมาณนี้เกิดขึ้นฉะนั้นเรามาระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงนะครับชาวราศีเมษในส่วนของการเงินละแปดถึงสิบห้ามิถุนายนเป็นยังไงบ้างเนาะการเงินรายจ่ายเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะนะครับแล้วคนน่ะบางทีใครบางคนที่เขาเคยพึ่งพา หรือขอความช่วยเหลือคุณก่อนหน้านี้อาจจะเป็นครอบครัวคนไกลตัวช่วงนี้เขาจะมาเบียดเบียนคุณอีกซึ่งคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ย ฉันก็แย่อยู่แล้วอย่าเพิ่งมาเบียดเบียนได้ไหมนะครับประมาณนี้แต่คุณก็ ทำอะไรไม่ได้เนาะน้ำท่วมปากก็ต้องจัดการไปเพราะคุณมองว่าเออมันก็เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบที่จะต้องเคลียร์ต้องจ่ายต้องจัดการตรงนี้นะครับนะแต่ไพ่บอกไม่เป็นไรนะคุณยังยังยังเอาตัวรอดได้ฉะนั้นยังผ่านไปได้อยู่ดีนะครับไพ่บอกอย่างนั้น ก็จบการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีเมษไปแค่นี้เนาะชาวราศีเมษท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีสิงห์นะครับ ช่วงนี้จะเป็นการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีสิงห์นะครับคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบเจ็ด สิงเอ่อสิบเจ็ดสิงหาคมถึงสิบหกกันยายนดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะจ๊ะแล้วก็คลิปแบ่งเป็นสองช่วงเนาะ ช่วงแรกเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่หนึ่งถึงเจ็ด หนึ่งถึงเจ็ดมิถุนายนช่วงที่สองเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่แปดถึงสิบห้ามิถุนายนเนาะ มาดูหนึ่งถึงเจ็ดมิถุนายนก่อนชาวราศีสิงห์เป็นยังไงบ้างชาวราศีสิงห์ช่วงนี้จะต้องทำงานด้วยปากปากเปียกปากแฉะเหนื่อยนิดนึงในช่วงนี้นะครับเพื่อเหนื่อยในการแก้ไขปัญหาเหนื่อยในการต้องดำเนินงานให้ประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่าไพ่บอกว่าให้เหนื่อยไปไม่เป็นไรเนาะใช้ปากใช้แรงนิดนึงมันจะประสบความสำเร็จในที่สุดแต่คุณก็ยังไม่พอใจหรอกนะรู้สึกว่าผลตอบรับยังไม่ดีพอคุณยังมีแรงที่อยากทำให้มันดีมากกว่านี้อีกซึ่ง ซึ่งถึงคุณเหนื่อยยังไงอ่ะก็ต้องทำนะไพ่บอกอย่างนั้นถึงคุณเหนื่อยล้ายังไงคุณก็ต้องทำต่อไปแต่ถือว่าทำแล้วออกมาค่อนข้างดีนะครับนะแต่ถ้าเกิดใครช่วงนี้ชาวสีชาวราศีสิงห์ท่านใดไม่ทำนะเหนื่อยปล่อยวางเนี่ยงานจะไม่ประสบความสำเร็จเลยนะครับ แล้วก็ระหว่างวันที่หนึ่งถึงเจ็ดมิถุนายนในส่วนของการเงินล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะการเงินน่ะก็มีค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมภายนอกอะคุณยังทำตัวเหมือนปกติอยู่แต่แล้วก็ในใจลึกๆก็มีความวิตกกังวลในเรื่องการเงินเหมือนกันเพราะว่าค่าใช้จ่ายในอนาคตอะคุณวางแผนเอาไว้แล้วคุณรู้สึกว่ามันเยอะแยะไปหมดเลยสิ่งที่ฉันต้องใช้ต้องจ่ายหรือสิ่งที่ฉันต้องการในอนาคตเนี่ยฉะนั้นคุณก็ภายนอกทำปกติแต่ในใจอะลึกๆก็มีความวิตกกังวลเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงที่สองเนาะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ ช่วงที่สอง แปดถึงสิบห้า มิถุนายนแล้วเป็นยังไงบ้างชาวราศีสิงห์ ในส่วนของการงานช่วงนี้เอ่อ ปัญหาต่างๆเริ่มคลี่คลายแต่ว่าไอ้สิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ยคุณเริ่มเห็นผลสำเร็จแล้วแต่ว่าระวังนิดนึงคนบริวารคนรอบๆตัวเนี่ยจะสร้างปัญหาให้แต่คุณก็รู้สึกเบื่อนะเบื่อแต่ว่าทำอะไรไม่ได้คุณก็เออช่างแม่งเหอะ ฉันฝากทำอันนี้คนในลูกน้องแม่งก็ยังเรื่องมากเรื่องเยอะนู่นนี่นั่นอะไรบางนี้เกิดขึ้นบางคนทำสไตล์อีกคนรอบๆตัวเนี่ยไม่เอาตีนลาน้ำซะอย่างนั้นแต่คุณก็รู้สึกแบบอืม ช่างมันอันไหนไม่ดีอันไหนใครใครไม่ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นใครไม่ดีก็มองข้ามไปก่อนฉันทำในส่วนของฉันก่อนดีกว่าซึ่งมันก็ถูกเนาะเพราะคุณทำในส่วนของคุณเนี่ยจะค่อนข้างประสบความสำเร็จมากๆเลย แต่ช่วงแปดถึงสิบห้าในส่วนของการเงินล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะ การเงินช่วงนี้นะจะมีการวางแผนการใช้เงินค่อนข้างรัดกุมช่วงนี้จะมีโอกาสดีๆบางท่านได้ลูกเอ่อได้ได้เงินจากลูกค้าเก่าๆบางท่านได้ลูกหนี้มาใช้หนี้เกิดขึ้นนะครับแต่คุณก็รู้สึกอืม นะก็ยังรู้สึกว่า ช่วงนี้อยากเก็บเงินว่ะ <laughs> พอคุณได้เงินอะไรมาเนี่ยรู้สึกว่าช่วงนี้อยากเก็บเงินอยากประหยัดเงินเพื่อเอ่อเตรียมตัวในอนาคตที่จะคุณวางแผนจะใช้จ่ายอะไรในอนาคตเอาไว้ซื้อนู่นซื้อนี่เอาไว้เนี่ยคุณจะเก็บเงินไปใช้ในส่วนนั้นมากกว่านะครับก็จบการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีสิงห์ไปแค่นี้นะครับชาวราศีสิงห์ท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะจ๊ะจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้ช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีเอ่อธนูนะครับ ช่วงนี้จะเป็นการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีธนู คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบห้า มกราคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ คลิปแบ่งเป็นสองช่วงเนาะ ช่วงแรกเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด มิถุนายน ช่วงที่สองเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ แปดถึงสิบห้า มิถุนายนนะครับ เดี๋ยวมาดู หนึ่งถึงเจ็ด มิถุนายนก่อนเนาะ ในส่วนของการงานเป็นไงเป็นยังไงบ้างจ้าในช่วงนี้ ชาวธนูช่วงนี้การงานไม่ค่อยเป็นได้ตามที่คาดคิด ทั้งๆที่คุณมองเห็นโอกาส ทั้งๆที่คุณมีไอเดีย แต่ว่ามันก็ไม่เป็นตามที่คุณคาดคิดเลยนะครับ คุณยังไม่สามารถทำได้ตามที่คุณ เลยต้องบอกว่าคุณไม่สามารถทำได้ตามที่คุณคาดคิด ซึ่งคุณก็รู้สึกเหนื่อยอะนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนอื่นเขาทำได้ทำไมเรามีปัญหาวะ มีการคิดเปรียบเทียบเกิดขึ้นนะครับ ช่วงนี้อารมณ์จะไม่ค่อนข้างหงุดหงิดนะ แต่ก็แต่ก็มีความมุ่งมั่นอยู่นะครับ และส่วนของการเงินล่ะ หนึ่งถึงเจ็ด มิถุนายนเป็นยังไงบ้างเนาะ การเงินช่วงนี้รู้สึกว่าอยากให้การเงินมันดีขึ้นเหมือนเดิมจัง ช่วงนี้มีแต่ปัญหา มีแต่รายจ่ายเข้ามา ค่านู่นค่านี่เข้ามาเยอะแยะไปหมดเลย จะหันหน้าไปพึ่งพาใครก็ไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับ นะ แต่ตัว มันทำคุณให้คุณค่อนข้างเหนื่อยอะนะ พยายามมองหาช่องทางหาเงินเพิ่มเติมค่อนข้างเยอะเหมือนกันในช่วงนี้นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูช่วงที่สองเนาะ แปดถึงสิบห้า เป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ มาดูช่วงที่สองเนาะ แปดถึงสิบห้า มิถุนายนเป็นยังไงบ้าง ในส่วนของการงานก่อนละกัน ชาวธนูช่วงนี้เป็นยังไง ช่วงนี้เริ่ม เริ่มเห็นรูปร่างนะ ไองานที่เราคาดหวังไว้เริ่มเห็นรูปร่างว่ามันจะทำได้แล้วนะครับ บางท่านลูกค้าเริ่มเก่าๆเริ่มติดต่อมาแล้ว มันเป็นลักษณะนั้นเกิดขึ้น ฉะนั้นคุณก็เริ่มรู้สึกว่า เออ มันคงจะดีขึ้นแล้วนะ แต่มันก็ยังไม่ ไม่เคลื่อนสักที ลูกค้ามาดิวดิวงานแล้วก็ยังหายหายอยู่ ยังนัดแนะเกิดขึ้นอยู่ ซึ่งคุณจะค่อนข้างอึดอัดมากๆเลยนะในช่วงนี้นะครับ คือมันเห็นโอกาสแล้วลูกค้ากลับมาดิวนู่นนี่นี่ แต่ลูกค้าก็ยังไม่มาสักทีนะ บางท่าน บางท่านเจ้านาย เออ จะโยนโปรเจกต์ให้ละ แต่ก็ไม่โยนให้สักทีเว้ย ทำไมเป็นอย่างนั้น เป็นลักษณะนี้เกิดขึ้นอยู่ เป็นความอึดอัด เอ่อ ความไม่อึดอัด ความไม่เดินหน้าสักทีในช่วงนี้เนาะ ฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ในช่วงนี้ชาวธนู เป็น เป็นเคล็ดนิดนึง เราไปดูแถวหน้าบ้าน หรือที่พักอาศัยคุณ ถ้าคุณอยู่ห้อง อยู่หอ ก็ดูที่ ที่หน้า หน้าห้อง หน้าหอคุณ ถ้าคุณอยู่บ้านก็ดูที่หน้าบ้านคุณว่ามีอะไรหนักๆไปทับอยู่ระหว่างด้านนอกหรือเปล่าตรงประตู ถ้ามีอะไรทับๆอยู่ด้านนอก เอ่อ ระหว่างตรงประตูให้คุณเยื่อน เยื่อน เยื่อนหลบไปอย่ามาขวางตรงทางเดินประตูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าห้อง หน้าหอ หรือหน้าบ้าน พยายามเคลื่อนนิดนึง อย่ามีอะไรกีดขวางตรงแถวแถวประตูเนาะ มันจะช่วยการงานประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะครับ ในส่วนของการเงินล่ะ เป็นยังไงบ้างเนาะ แปดถึงสิบห้า ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าโหรายจ่ายมันเยอะเลย ช่วงนี้ก็พยายามนิ่ง เงียบไม่ใช้เงินอะไรทั้งสิ้นนะ แต่ช่วงนี้ก็จะโชคดีเหมือนกัน เพราะมันจะมีคนมาช่วยเหลือคุณอาจจะได้ลาภอะไรเข้ามานะ มีคนมาช่วยเหลือ มีคนมาให้เงินให้ทองคุณเกิดขึ้นนะครับ แต่เพียงแต่ว่าคุณก็รู้สึกว่ามันไม่เพียงพอนะ ถึงจะได้อะไรมา มันก็ยังไม่เพียงพออยู่ดี แต่ก็ดีใจนะ ว่าเออยังมีเออยังมีได้ลูกค้าบางทีได้คนนู้นคนนี้อุปถัมภ์ให้ให้เงินให้ทอง แต่ว่ามันก็ยังรู้สึกยังไม่ใจก็ยังไม่เบาอ่ะนะครับ เพราะคุณรู้สึกว่ามันยังไม่พออยู่ไม่ไม่พอที่คุณจะต้องใช้ในอนาคต ก็จบการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีธนูไว้แค่นี้นะครับ ชาวราศีธนูท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับ จะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้ คลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ